บลูทูธของท่านเคยมีปัญหาเรื่องสัญญาณรบกวนไหม แล้วก็เคยมีปัญหาเรื่องสัญญาณขาดหายไหมครับ เมื่อมีอะไรมาบดบังหรือบัง นะครับ มาขวางทางนิดหน่อยก็สัญญาณขาดแล้วนะฮะ คลิปนี้มีคำตอบนะครับผมบลูทูธกับกล่องบลูทูธ DIY ของผม แก้ปัญหาให้แล้วนะ ตอบโจทย์กับเครื่องเสียง รถยนต์เครื่องเสียงกลางแจ้งใช้ได้หมดนะฮะทุกเครื่องเสียงเลยนะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธระยะไกลด้วยนะครับ Modify มาในกล่อง power bank เพื่อแก้ปัญหา เรื่อง สัญญาณรบกวนนะตัดปัญหาได้เลยนะถ้ามาอยู่ในกล่องแล้วนะ ปัญหาจากสัญญาณรบกวนก็คือ การใช้ไฟร่วมกันกับเครื่องเสียงนะครับผมก็จะมีเสียงจีเสียงฮัมขึ้นมานะเมื่ออยู่ในกล่องก็จะพกพาสะดวกและไม่มีสัญญาณรบกวน ครับ นี่นะที่สำคัญก็ใช้งานเป็น power bank ในตัวเป็นแบตสำรองนะสามารถชาร์จแบต อุปกรณ์อื่นได้นะครับตัวนี้ก็ Modify อยู่ในกล่อง มีสวิตช์ปิดเปิดนะฮะ เมื่อเปิดก็จะมีไฟ สถานะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เมื่อไม่ใช้งานก็ปิดไว้นะฮะมีแยกสัญญาณ RCA ออกมาให้ซ้ายขวานะ แล้วก็มีช่อง AUX ตรงนี้นะครับ ทำมาให้ใหม่นะฮะแล้วก็มีการ สถานะของแบตเตอรี่นะฮะ 100% นะฮะ ต่อการชาร์จ1ครั้งนี่ก็ใช้งานได้ประมาณ7วัน7คืนนะ แบบไม่ต้อง ชาร์จได้เลยนะครับผมใช้งานไปยาวๆนะสำหรับบลูทูธใช้เฉพาะบลูทูธนะแต่ถ้าเอาไปชาร์จแบตอุปกรณ์อื่นก็คือหมดเร็วหน่อยนะครับ เนี่ย ยังไม่ต้องเชื่อผมนะเดี๋ยวก็ ไปลองชม วิดีโอการใช้งานกันดูว่ามันจริงหรือเปล่านะครับครับนี่นะครับผมจะเอากล่องวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะว่าจะดูว่าสัญญาณเขาไกลสักแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวลองเปิดดู แล้วก็เอาไมค์ จะเอาไมค์ไว้ในรถตัวหนึ่งนะฮะจะได้ยินเสียงไหมนะฮะผมจะลองดูว่าผมจะ เดินไป บังรถคันนั้นแล้วก็จะเข้าไปหลบตู้คอนเทนเนอร์นะฮะว่าจะมีเสียงออกหรือเปล่า นะครับลองรับชมดู นี่ ตอนนี้ผมเดินมาหลังรถแล้ว นี่นะฮะ ระยะนี้เสียงยังออกอยู่ไหม นี่ถอยมา หันหลังให้ก็ได้หันหลังให้ก็ได้ หันหลังให้ นี่นะฮะหันหลังให้นะ เดินหันหลังมาอย่างนี้เลยนะฮะ ระยะนี้ ด้านหลังนะ จะเดินไปด้านหน้าดู เสียงก็ยังวิ่งอยู่หรือเปล่า เอาไม้ไว้ในรถนะครับผมเดี๋ยวได้ยินเสียงอยู่นะฮะ เดี๋ยวเดินผ่านรถก่อน นี่นะ เดี๋ยวลองปิดเสียงดู ปิดเสียงเปิดเสียง นี่นะ ผมก็จะเดินมาผ่านหน้ารถคันนี้นะ นี่นะฮะ จะได้ยินเสียงไหม ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงหรอกเพราะว่า มันจะเมาซ่อนไว้ในรถนะฮะ นี่นะฮะ ผมจะหลบ การบดบังนะของรถหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะ จะเป็นป่าข้างหลังนี่เลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปหลบนะ ตอนนี้หลบ บังรถหนึ่งคันไม่รู้ตอนนี้มันดังอยู่หรือเปล่านะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปในป่า จะเข้าไปในป่านี่นะฮะรถอยู่นู่นนะบังนี่นะบังตู้คอนเทนเนอร์นะ บังตู้คอนเทนเนอร์ นี่นะฮะ บังตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ กล่องอยู่ในรถนะครับ นี่นะไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ นี่ เดี๋ยวออกมาก่อน นะฮะ เสียงมันจะดังชัดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวจะไปต่อคลิปให้ดู ดูระยะไกลไหมระยะเข้าไกลหรือเปล่า นะฮะ นี่ ยังดังอยู่ไหม